สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ก็ มาตัด ผักกวางตุ้งก็ไปขายครับ เดี๋ยวต้นงามๆเลยครับพี่น้อง โอ้กำลังดอกพอดีเลยครับ เริ่มดอกว่าต้นอวบ ตัดไปขายแน่ละครับ ขายในบ้านนั่นแหละครับ บางคนเขาก็มาซื้อ มาสวนเลยครับโอ้ต้นใหญ่ถึง อืมครับ ต้นอวบๆเอ้ย นี่ก็คะน้าครับคะน้าเกือบพอตัดแล้วครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ ตัดขายแล้ว หน้า อันนี้ก็สลัดครับโอ้สลัดเริ่มสิดอกแล้วว่านี่บ่ได้เจ็บขาก็ บ่ได้ไปขายครับนี่สลัดยังบ่หลายดอกครับตอนนี้นะครับเนาะเอาไปให้ป้าเลยครับเลี้ยงปลานิลปลาในปลาตะเพียนนี่กินดีครับครับ อันนี้ก็ ขึ้นชายครับ ขึ้นชายก็งามอยู่ พอลูกพอขายแล้วครับนี่ พอขายแล้ว ก็มีผักหลายอยู่ครับในสวนนี่ครับ ถึงหอมถึงหยังทุกอย่างเลยครับ ผสมผสานกันครับ ปลูกผสมผสาน นี่ครับผักบุ้งครับ ผักบุ้งโอ้งามไวพี่น้อง จากมือนี่ครับ นี่จากอาทิตย์หนึ่งก็ ขายแล้วครับ ผักบุ้ง นี่ อันนี้ก็ลกแล้วครับ ยังขึ้นชายบ่
ขึ้นชาย
ชื่นชาย
เฮ้
อียังเขา ก็ถามหาอื่นยังเขาภาษาหนึ่งอีกไหม
ตังโอ
เออตังโอนี่ ภาษาไทยบอกก็เออตังโอครับ ตังโองามงามพี่น้อง เบิ่งว่าครับ
งามมาได้ไปขายไปเถื่อ
ตังโอ เมื่อแต่เจ็บขาครับมาได้ไปขาย มาทางพี่ก็ผักชีจีนนะพี่น้องผักชีจีนก็ใส่ระบบน้ำหยด กับน้ำพุ่งเนี่ยครับ นี่ก็ที่ให้พี่น้องเบิ่งไปมีผักอีหยังเนี่ยหลายๆอย่างอยู่ครับนี่หอมแบงครับพี่น้อง ที่ปลูกใหม่อันนี้ก็รอบสองเด้อครับพี่น้องรอบสองครับ นี่ปลูกหลังก็งามเกือบที่ได้ลุกไปขายนะครับไอ้ปุ่นครับยาวๆครับอันนี้ต้นนี้ก็ก็ปลูกผักชีอ้อมครับ ที่เล่า ปลูกอ้อมอ้อมคางนะครับ ที่ได้ประโยชน์ สองอย่างเลยครับ หอมแบงครับ มาทางพี่น้ำครับพี่น้องหอมแบงครับก็ปลูกหลายนานอยู่ครับทางพี่นี่นานหนึ่งอีกครับ นี่ก็ผักเสียนเด้อพี่น้องผักเสียนที่คันสมเด้อครับพี่น้องเบิ่งครับผักเสียนมันเป็นแบบใดครับนี่นี่ก็เริ่มดอกแน่แล้วครับคันสมได้ แซ่บคือกันเลยครับพี่น้องเอิ้นว่าผักเสียนครับให้พี่น้องเบิ่งครับผักเสียนมันก็ดอกงามคือกันเลยครับ มากันสมกินครับพี่น้อง นี่ครับผักชีครับนี่ผักชีก็ลกแล้วล่ะครับพอดีครับเขากำลัง กินสำดีแหละครับว่าท่านแก่ว่าท่านใหญ่บันไดครับ พอดีพอดีกับแซ่บๆพอแซ่บๆนะครับ ลุกขายแน่แล้วครับพี่น้องอันนี้ก็ยัง นี่เป็นยังครับบกไข่นาเนาะครับนี่บ้านบกไข่นาครับ ลกมาไปขายหลายมื้อแล้วครับ ที่มาเขามาซื้ออยู่บ้านเนี่ยครับพี่น้อง อ่าเลยลกขายไปเรื่อยๆครับผักชีลาวครับบางคนก็เอิ้นผักอีกผักชีดีเพิ่นว่าในบ้านก็เอิ้นผักชีดีบางคนก็เอิ้นผักชีลาวครับพี่น้อง นี่ก็กวางตุ้งรุ่นใหม่ครับน้อยๆนะครับ เอิ้นว่าผัก กวางตุ้งกินดอกครับ ต้นใหญ่ต้นอวบ แต่ดอกมันแก้วแซ่บปลูกหลายอย่างอยู่ครับพี่น้อง นี่ก็กำลังปลูกใหม่ครับ ผักกาดเขียวครับ ผักกาดเขียวขันสมด้วยครับพี่น้อง พอได้ขันสม ผักกาดเขียวกำลังบัทันใหญ่นะครับกำลังแต่ นี่เป็นสลัดครับสลัดรุ่นใหม่ครับรุ่นหลังครับอืมบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลยพี่น้องบ่ทันได้เอาหุ่นอีกสำนะครับ นี่ก็ผักอีตูลาวครับพี่น้องตูลาวต้มปลาให้ต้มเห็ดต้มทุกอย่างครับนี่ออมกับใส่นี่แหละครับตูลาวนะครับแซ่บ ครับนี่ก็ต้อง ผักชีจีนครับพี่น้องลกผักชีจีนไปขายครับอืมก็ว่าท่านใดใหญ่ปานใดนะครับ
จะดอกแล้วมันเป็นน้อยๆ
เฝ้าขายบ่แม่นพันธุ์ใหญ่แล้วนี่เป็นพันธุ์น้อยก็ซ้ำนี่แหละครับ
พอแล้วป่ะ
พอลูกพอขายแล้วครับนี่ก็คือผักหอมครับ ผักหอมนี่ก็ขายดีคือกันนะครับพี่น้องกันมีหลายๆครับคนแต่ก่อน เพิ่นก็มักไปลวกแจ่วครับน้ำพริกแจ่วน้ำพริกก็แซ่บใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ก็หอมแบงครับลกไปขายน้ำบน
ลกอยู่มันบ่ใหญ่ดอกมันซ้ำนี่แหละ
คือว่าบ่ใหญ่
แม่มันก็บ่ใหญ่เนาะ ลางอันก็เป็นหัวแล้วนี่เห็นบ่นี่
อืม
มันก็ต้องลบออก มันบ่คือยามฝน
ก็ต้อง ปลูกยากนะนี่พี่น้อง หน้าร้อนแล้วมันมันเข้าหน้าร้อนแล้ว ปลูกบ่ค่อยงามไว้นะปานใดดอก ครับ ครับนี่ก็คะน้าครับพี่น้อง โอ้คะน้าใบใหญ่ๆครับพี่น้อง เบิ่งน่ะปึกลึกปึกลากเลยบัดนี้ครับเออนี่ใบใหญ่ๆนี่ตัดเอาแต่ใหญ่ๆไปก่อน แต่ใบใหญ่ๆใหญ่คักซำหูช้างเลยครับ คะน้าก็มักครับบางคนก็มักไปร้านค้าร้านขายกับข้าวครับก็เอาไปผัดเออ น่าจะต้นใหญ่แท้ เอาไปบ่ได้หลายแล้วครับนี่ นี่ก็ เขือเทศครับ เขือเทศนี่เริ่มดอกนะครับ นี่รุ่นรุ่นหลังครับ จะมีรุ่นก้นมันหน่วยนะครับ เมื่อนี้พาพี่น้องมาชมสวนครับ ปลูกอีหยังแหน่หลายอย่างตำใดเพิ่นน่ะ ก็ให้พี่น้องมาเบิ่งครับก็เปะนำเรื่อยๆนะครับนี่ก็คะน้าอีกคือเก่าครับรุ่นหลังครับ ท่านได้ฟื้นโตแล้วครับนี่ยังเหลืองๆอยู่ครับ นี่ก็ เบี้ยครับเบี้ยกวางตุ้งครับรุ่นใหม่อีกครับ หวานนำไปเรื่อยๆเลยครับ พอตัด ตัว ก้นแล้วก็ เอาตัวไม้ลงอีกครับ ครับนี่ ครับ นี่เบี้ยคะน้านะครับอันนี้ก็ แปะบ่ทันหมดดอกครับนี่ต้นมันใหญ่เลยครับบ่มีหม่อง บ่มีน้ำสิแปะอีกครับ ครับมาทางพี่ก็มะเขือเทศอีกแล้วพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆงามเลยครับ หน่วยใหญ่หน่วยงามเขือเทศครับ นี่ก็ที่มัด ครับที่มัดขายนะครับ มัดจากจากต้นแล้วสิบสิบบาทครับ นี่ครับโอ้มัดสิบบาทพี่น้อง กรอบแห้ง นี่แหละไปขายดีครับพี่น้องปลูกกันปลูกก็จะปลูก พันดอกนี่เด้อครับ ต้นใหญ่ต้นอวบครับ กรอบน้ำ อันนี้ครัวบ้านโน่นก็ มัดแล้วครับตัด อืมโอ้ สิบบาทนะ สิบบาทไพเซ่เลยคือเขาว่าแหละครับ เวลาไปขายเขาแนมนานะครับเขาจับแล้วก็แนมนา เขาด่าพร้อมครับว่า มาเห็นมันใหญ่โพด ว่าบ่ขาดทุนบ่เพิ่นว่า อันนี้ก็ล่างแล้วครับ อืม ล่างเออ ล่างก็เอาสายย่างหนึ่งครับเปิดน้ำยิงเลยครับง่ายดีครับ มันจะได้ไวครับ อืม ตั้งโอตั้งโอ ฉีดแล้วก็ เอาไปล้างอีกเทื่อนึงครับ ไปล้างใส่กะละมังครับ ฉีดล้างดินออกก่อนครับ ทางโอ้ยหากมันยาวครับ หากยาวก็สิล้างยากครับ อืม คันฉีดจั่งซี้นี่ มันสิออกไวคราวเดียวครับอันนี้ ก็สิงามเลยครับ
ล้างแล้วนะนี่
บ่
บ่ล้างตัวนี้ก่อน งัดใส่
ครับ ล้างบ่ยากนะครับนี่แป๊บเดียวนะครับ นั่น อืม อ่าครับ แต่โอ้ยหากยาวแรงครับพี่น้อง การเอาไปล้าง บ่มีแนวสายยางฉีดน้ำแบบนี้โอ้ บ่ได้ง่ายครับ แบบนี้ก็ แป๊บเดียวครับ